สวัสดีครับน้องๆ พี่บอลเองนะครับ ตอนนี้พี่บอลมาวัดถ้ำเสือจังหวัดกระบี่ทุกคนเห็นอุโบสถไหม ตอนนี้พี่บอลกำลังจะเข้าไปไหว้นะครับพอดีเพิ่งมาถึงเนอะเมื่อเช้านี้เอง แล้วก็ทุกคนเห็นยอดด้านบนไหมครับ จะมีวัดอยู่ข้างบนนะเห็นไหม พี่บอลถ่ายให้ นี่เห็นไหมเห็นไหม ยอดสูงมากเลย ตอนนี้เดี๋ยวพี่บอลจะเข้าไปที่วัดนะครับ แล้วเดี๋ยว ไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ ที่จังหวัดกระบี่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปกันเลย โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึงบริเวณ โบสถ์แล้วเนอะ ค่อนข้างจะ กว้างอยู่เหมือนกัน ทุกคนเห็น ยอดอุโบสถไหม ใหญ่มากๆเลยนะครับ ยิ่งเข้าไปใกล้ยิ่งจะเห็นชัดมากขึ้น ตอนนี้ พี่บอลกำลังเดินทางมา ดู ไหว้กราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่วัดถ้ำเสือนะ โอเคครับ ไปกันต่อเลย ตอนนี้เรา อยู่ในบริเวณวัดถ้ำเสือนะครับ กำลังเดิน เข้าไปกราบพระกันนะครับ ด้านหน้าที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็น ศาลาหลวงปู่ทวดนะครับ ไว้กราบสักการะนะครับ เดี๋ยวพี่บอลกำลังจะเดินพาไปดูหลาย ๆ จุดนะครับ ของวัดถ้ำเสือนะ จังหวัดกระบี่นะครับ
ต้นนี้เราไม่เคยเห็น ดีมันทำให้มันเสร็จ สายตลอดทางเลย
ทุกคนเห็นป้ายนี้ไหม ถ้าไป ตรงไปเนี่ยจะขึ้นไปเขาชมวิวนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นเข้าถ้ำเสือนะ จะถวายสังฆทานนะครับ ตามป้ายเลยนะครับ
รูปเฉยๆแล้วก็เอาไปใส่ในวิดีโอก็ได้
ไม่ต้องคุย
ทุกคนเห็นไหมมีลิงเต็มไปหมดเลยครับ โอ้โหมากันเต็มเลยตอนนี้ระหว่างทางขึ้นเขานะครับ โอ้เขามากันเป็นฝูงเลยนะครับ
อย่าปรับ2,000นะคะ
เยอะมากเยอะมาก
เขาไม่ให้นะ
โอเคครับทุกคนมุมนี้จะเป็นทางขึ้นเขานะครับ ทางขึ้นเขาวัดถ้ำเสือเนาะ มีบันไดอยู่ตรงนี้จะเขียนไว้ว่า ขึ้นเขาชมวิวทัศน์นะครับบันไดก็ 1,237 ขั้นมาดูว่าพี่บอลจะเดินไปถึงหรือเปล่านะครับทุกคน ดูกันเลย มา เริ่มเดินกันเลยครับทุกคน ดูซิว่าจะเดินไปได้กี่ขั้นเนาะ
ไปสิ
ทุกคน เราเดินขึ้นมา ดูจุดนี้นะครับทุกคนสูงมากเลย ไม่เป็นไรพี่บอลจะพยายามเพื่อ ให้ได้ไปไหว้พระนะครับ อาจจะสูงสักนิดนึง มาเรามาเดินกันต่อครับ โอเคครับทุกคนเรากำลัง เดินขึ้นไปไม่สูงเท่าไหร่นะครับ 1,200 กว่าขั้นเอง เด็กๆจิ๊บจิ๊บไม่เหนื่อยเลย มาครับ มา เฮ้ย ไม่สูงเลย สบาย โอเคเราเรียนต่อครับ โอเคทุกคน ไม่รู้ขั้นที่เท่าไหร่แล้วนะครับ ตอนนี้ น่าจะประมาณ
ไปแม่
100 กว่าขั้น
ยังไม่ถึง100เลย
ไม่รู้ถึง100หรือยัง โอ้ทุกคนเห็นไหม พี่บอลจะพยายามนะครับ จะดูว่ามันถึง 1,200 กว่าขั้นจริงไหม นะครับ โอเคไปกันต่อครับ แม่ตากล้องหน่อยครับ
แม่
ตอนนี้กำลังพาแม่ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวทุกคนต้องลุยกันต่อนะครับ โอเคไปกันต่อครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ เรายังเดินไม่ถึงครึ่งทางนะแต่พี่บอลจะให้ดูวิว ตรงภูเขานะครับว่าตอนนี้เราอยู่ตรงจุดไหนนะครับ ยังไม่ถึง300ขั้นเลยทุกคน กำลังไล่เดินไปเรื่อยๆนะครับ ดูว่า จะ 1,200 กว่าขั้นเมื่อไหร่นะมาดูกันครับ โอเคครับทุกคน ตอน เรา มาถึง333ขั้นแล้ว โอเคเรากำลังเดินทางขึ้นไป สู่เป้าหมาย 1,230 กว่าขั้นของเราอยู่นะครับ โอเค เราจะไม่ท้อจนกว่าจะถึงที่หมายนะครับ โอ้ทุกคนเห็นเหงื่อพี่บอลไหม เหงื่อออกเยอะมาก แต่พี่บอลจะไม่ยอมแพ้ จนกว่าจะถึงข้างบน นะครับลุยกันต่อไป ครับน้องๆด้วยขั้นบันไดที่มันสูงมาก พี่บอลไปไม่ถึง เหนื่อยมากและตอนนี้เหงื่อเต็มตัวเลย พี่บอล ขอไปไหว้พระข้างล่างดีกว่า นะครับ800กว่าขั้นนี่ ยังไม่ถึง 1,230 กว่าขั้นไม่ไหวแล้วจริงๆครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูทริปอื่นกันดีกว่านะครับไว้ พี่บอลไปไหว้พระถ้ำเสือข้างล่างดีกว่าเนอะ โอ้ย ทุกคนได้ยินเสียงหอบพี่บอลไหม โอเคครับทุกคนทริปนี้เดี๋ยวไปไหว้พระข้างล่างกันแล้วเดี๋ยวเจอกันครับ โอ้ยเหนื่อยมาก ครับทุกคนวันนี้ก็จบทริป ของวัดถ้ำเสือจังหวัดกระบี่แล้วนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยว ไว้ทริปหน้าพี่บอลมีอะไร มาเที่ยวอีกพี่บอลจะลงใน episode ต่อไปนะครับ วันนี้ episode แรกของการเที่ยวจังหวัดกระบี่ก็จบแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องพี่บอลด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ